ในโลกคริปโตเนี่ยนะครับ มันก็จะมีศัพท์ใหม่ๆโผล่มาให้เราตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ เลย แต่จู่ๆก็มีพาดหัวข่าวหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่น่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือคำว่า Altseason กับการล้างไพ่ครั้งสุดท้าย เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ เรากำลังจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆในตลาดจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โอ้โห ประโยคนี้ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ นี่คือใจความสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันเลย Altcoins Oversold หนักสุดในประวัติศาสตร์ แค่ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่า มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น คำถามก็คือ แล้วมันจริงแค่ไหนกัน คือพอเราได้ยินคำพวกนี้นะครับ oversold เอย Altseason เอยมันก็อาจจะฟังดูแบบโห อะไรเนี่ย ศัพท์เทคนิคจ๋าเลย แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนขนาดนั้นจริงเหรอ หรือว่าเบื้องหลังคำพวกนี้เนี่ย มันมีสัญญาณบางอย่างซ่อนอยู่เกี่ยวกับอนาคตของตลาด เรามาลองถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันครับ โอเค ก่อนจะไปกันไกลกว่านี้เนี่ย เราต้องมาเริ่มจากพื้นฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลยครับ ว่าจริง ๆ แล้ว altcoins มันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าการเข้าใจคำนี้นี่แหละครับ คือก้าวแรกเลยที่จะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดได้ ง่ายๆ เลยครับ altcoin ก็คือเหรียญคริปโตอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Bitcoin นั่นแหละครับคำว่า alt เนี่ยมันก็มาจาก alternative ที่แปลว่าทางเลือก ดังนั้นในตลาดก็เลยมีเหรียญทางเลือกพวกนี้อยู่เป็นพันๆ สกุลเลย ตั้งแต่โปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดี ไปจนถึงเหรียญใหม่ ๆ เลย ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือตัวละครหลักของเราในวันนี้ เอาล่ะ พอเรารู้จักตัวละครหลักอย่าง altcoins กันแล้วนะ ทีนี้มาถึงคำที่แบบเป็นพระเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้ คำที่สร้างความตื่นเต้นที่สุดในพาดหัวข่าว นั่นก็คือคำว่า oversold ครับ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเดินตลาดนัดอยู่ดีๆ แล้วมีคนเทขายมะนาวตัดราคาพร้อมกันหมดเลย ราคามันก็ร่วงใช่ไหมครับ สภาวะ oversold ก็อารมณ์นั้นเลยครับ สินทรัพย์ถูกเทขายอย่างหนัก จนราคาอาจจะร่วงลงไปต่ำกว่ามูลค่าจริง ๆ ของมัน ซึ่งในมุมของนักลงทุนหลาย ๆ คนเนี่ยนะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่า เฮ้ย แรงขายมันใกล้จะหมดแล้วนะ และอาจจะถึงเวลาที่ราคามันจะดีดกลับขึ้นมาก็ได้ ทีนี้พอเรามีจิ๊กซอว์สองชิ้นในมือแล้วใช่ไหมครับ คือ altcoin กับ oversold ก็ถึงเวลาเอามาต่อกันแล้วครับ เราจะได้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ภาพของคำว่า Altseason หรือถ้าแปลตรงๆก็คือ ฤดูกาลของเหล่า altcoins นั่นเอง แล้วคำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าไอ้สภาวะ oversold เนี่ยนะ มันจะไปจุดชนวนให้เกิด Altseason ได้ยังไงกันแน่ มันเกี่ยวกันจริงหรอ เป็นเหตุเป็นผลกันยังไง ลองจินตนาการตามนะครับว่า เงินทุนเนี่ยมันเหมือนกระแสน้ำเลย พอคนได้กำไรจากเหรียญใหญ่ๆมาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะเริ่มมองหาที่ใหม่ๆ ให้เงินมันไปโตต่อ แล้วที่ไหนล่ะจะดีไปกว่าตลาด Altcoin ที่กำลัง oversold อยู่พอดี เหมือนเขื่อนที่รอรับน้ำเลย พอเงินทุนก้อนใหญ่มันไหลพรวดเข้าไป ตลาดทั้งตลาดก็เขียวไปพร้อมๆกัน นั่นแหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า Altseason โอเคครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องราวในวันนี้แล้ว กับคำที่ทรงพลังที่สุด การล้างไพ่ครั้งสุดท้าย คำว่า ล้างไพ่เนี่ย ฟังแล้วก็นึกถึงวงไพ่เลยใช่ไหมครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือแบบนั้นเลย มันคือการสับไพ่ใหม่ทั้งกระดาน เป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ ที่คนที่ไม่แข็งแกร่งพอจะถูกคัดออกจากเกมไป และเหลือไว้แค่คนที่เชื่อมั่นจริง ๆ เท่านั้น ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ตลาดเหมือนเรือลำหนึ่งที่กำลังเจอพายุใหญ่ การล้างไพ่ก็คือพายุลูกสุดท้ายที่ซัดเข้ามาแบบเต็มๆเลย ใครที่ใจไม่สู้พอก็จะรีบกระโดดออกจากเรือไปก่อนเลยครับ เพื่อให้บนเรือเหลือแต่คนที่มีความเชื่อมั่นจริง ๆ เหมือนเป็นการสร้างฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อรอวันที่พายุสงบ แล้วออกเดินทางครั้งใหม่นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วสัญญาณทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะ มันก็นำมาสู่คำถามเดียวที่สำคัญที่สุดเลยครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของโอกาสครั้งใหม่ หรือมันเป็นแค่สัญญาณเตือนภัยกันแน่ คำตอบเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนแล้วล่ะครับ และนั่นก็คือความท้าทายของโลกคริปโตจริง ๆ